คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนก่อนเที่ยงของวันพฤหัสบดีที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมิน Komsun เป็นคนดำเนินรายการครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีสองแนวทางนะมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับแนวทางแรกคือเด่นล่างแอดพันครับท่านผู้ชมเด่นล่างแอดพันนั้นทางด้านซ้ายมืองวดที่ผ่านมาท่านให้หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับก็เข้าไปที่เด่นเลขสามนั่นเองเลขล่างออกสาม เจ็ดดังที่พวกเราทราบกันนะครับแต่ว่าชุดล่างที่แอดพันจัดให้นั้นหลุดไปนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้คุยกับแอดพันอยู่ว่าชุดล่างค่อยตามมานะแอดนะแต่ว่านำเสนอเลขเด่นก่อนได้ไหมเพราะว่าผมมองว่างวดที่ผ่านมานั้นแนวทางเลขเด่นของท่านเดินดีนะครับนะถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยก็อาจจะจำได้นะครับในคลิปที่ผมบอกว่าเปิดตัวแอดพันนั่นเองนะครับนะเปิดตัวแอดพันท่านไปดูย้อนหลังได้นะครับแนวทางเด่นล่างท่านนั้นให้ก่อนออกจริงนะงวดที่ผ่านมานั้นให้หนึ่ง สาม สี่ ห้าเข้าไปที่เลขสามงวดนี้ศูนย์ สอง สาม สี่นะครับคุณผู้ชมขอบคุณแอดพันอีกครั้งครับนะรอชุดล่างจากท่านอีกทีนะครับนี่คือแนวทางจากพันธมิตรของผมอีกท่านหนึ่งก็คือแอดพันนั่นเองครับ นะผมเขียนใส่กระดาษแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ทางด้านขวามือครับเป็นงวดใหม่นะฮะ ศูนย์ สอง สาม สี่นี่คือแนวทางเด่นล่างจากแอดพันครับ เอาละท่านผู้ชมต่อไปเป็นแนวทางที่สองนะครับที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คือแนวทางล่างจากแอด Komsun หรือแอด Komsun ครองยุทธตัวแอดมินเองนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม วันที่ผ่านมานั้นก็หลุดไปครับต้องขออภัยด้วยนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าหลุดครับท่านผู้ชม หลุดไปนะผมให้เลขห้านะครับแล้วก็ห้าหกหลุดไปมาดูงวดใหม่ครับท่านผู้ชม เอาละฮะนี่คือแนวทางล่างนะจากตัวผมเองแอดมิน Komsun ครองยุทธนะครับ งวดใหม่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับ เด่นศูนย์รองสี่นะฮะเด่นศูนย์รองสี่ นะตัวเน้นคือห้าศูนย์ครับตัวรองคือสองศูนย์นะฮะแล้วก็สี่ห้าแล้วก็สี่เก้าครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบแนวทางเลขศูนย์เหมือนกันลองประกบกับตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ผมก็มีบางท่านที่ ติดต่อเข้ามาแล้วก็มาคุยว่าเลขห้านั้นน่ะมาในทิศทางเลขล่างยากมากนะฮะ ยังไม่เห็นเลขห้ามาล่างเลยในช่วงหลังๆนี้นั่นเองครับผมก็ดูข้อมูลย้อนหลังอยู่นะว่าเลขห้ามายากจริงๆถ้าท่านชอบเลขศูนย์ประกบกับตัวอื่นลองพิจารณาดูนะครับนะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับคุณผู้ชมนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมเองก็ลองนำเลขที่ผมชอบนั้นมาเทียบกับแนวทางเด่นล่างแอดพันนะฮะพันธมิตรของผมดู นะครับคือแนวทางทางด้านซ้ายเด่นล่างแอดพันนั้น ก็มีแนวทางเลขศูนย์และก็เลขสี่ด้วยนะครับ นะฮะทางด้านซ้ายท่านให้ศูนย์ สอง สาม สี่มีเลขศูนย์และก็เลขสี่ด้วยซึ่งผมก็เลือกเลขศูนย์นะฮะเป็นตัวเน้นตัวรองเป็นเลขสี่นั่นเองสำหรับงวดนี้ลองพิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมนี่คือแนวทางที่นำเสนอในวันนี้ทางด้านซ้ายครับเด่นล่างแอดพัน ศูนย์ สอง สาม สี่ทางด้านขวาล่างจากแอด Komsun ครับเด่นศูนย์รองสี่เน้นที่ห้าศูนย์ตัวรองคือสองศูนย์ สี่ห้าและก็สี่เก้าโชคดีโชคหมานสุขสุขคนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ